อยู่ในเสื้อสีน้ำเงิน กางเกงสีน้ำเงิน ถุงเท้าสี
Number 18 จิน อาไฟราฮีบิน Number 5 เกรียงไกรชาขาว Number 6
คณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล ขอต้อนรับ ท่านเอกอัครราชทูต อ้วน พรหมจักร เอกอัครราชทูตลาวประจำ ลำดับต่อไปนี้เป็น ผู้ให้เกียรติมอบเหรียญรางวัล ท่านชัยยศ ธีระเมธากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการประเทศไทย ผู้ให้เกียรติมอบสัญลักษณ์การแข่งขัน ท่านแสงเดือน ลานจันทบูรณ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการประเทศลาว
The medals will be awarded by
ก็ขอบคุณกองเชียร์ก่อนอันดับแรกนะครับแล้วก็ลูกทีมทุกๆคนแล้วก็สตาฟทุกๆคนก็เราได้แชมป์อีกหนึ่งสมัยนะครับก็วันนี้ก็เหนื่อยไปนิดนึงเนื่องจากสภาพอากาศด้วยนะครับแล้วก็เล่นเป็นแมตช์สุดท้ายแต่ก็ทุกอย่างก็จบลงด้วยดีนะครับก็ขอบคุณสื่อมวลชนโดยเฉพาะสยามกีฬาแล้วก็สื่อทุกสื่อนะครับที่แล้วก็ประชาชนคนไทยที่ให้กำลังใจนะครับแล้วก็หวังว่าจะ รักษาไอ้ผลงานตรงนี้นะครับสืบต่อไปครับขอบคุณครับ
ก็ดีใจครับเอาทำเหรียญได้นะครับก็เด็กก็เล่นดีนะเล่นตามแผน ต้องชมว่าลาวฟิตน่าดูนะเวลาบ่ายสองนี่วิ่งได้ขนาดนี้เราถ่ายบอลไปมาให้เขาไล่แล้วนะ ก็อย่างว่าจังหวะบอลมันก็ต้องมีจังหวะเหมือนกันแต่วันนี้เขาก็ทำได้ดีคือเขาปิดปีกเราได้นะปีกขวาเราเคยเร็วมันเข้าไม่ได้ ก็ไม่ได้ประตูจากลูก set play และลูกหลังก็โต้กลับเร็ว ก็ถือว่าดีแล้วเพราะว่า เราซ้อมแค่เดือนเดียวเองนะ แล้วก็ติดแข่ง ยูลีกอุดมศึกษามันก็เลยซ้อมขัดขัดกันนิดนึงถ้าซ้อมสัก2 เดือนอะไรเงี้ยอาจจะดีนะแต่ว่าถือว่าดีแล้วครับเพราะว่าเซตบอลได้เอาบอลไว้ได้ถ้าบอลไว้ไม่ได้ก็เสร็จนะนี่ดีอาจารย์สำเริงสอนไว้ครับว่าต้องบอลไว้ได้ว่าบอลได้นี่ลาวมันก็ไม่รู้จะไล่ยังไง จนกระทั่งลาวแพ้มันก็ต้องขึ้นมาไล่เราก็มีโอกาสนะถ้าไม่ได้ประตูก็เหนื่อยเหมือนกัน นะ ก็ คิดว่าก็ น่าจะดีกว่าทีมชุดอื่น <laughs> ก็ทำให้คนไทยมีความสุขบ้างให้แฟนบอลมีความสุขบ้างครับ ก็อย่างน้อยขอบคุณชาวเชียงใหม่ด้วยครับโดยเฉพาะกองเชียร์เชียงใหม่ FC ครับวันนี้มากันเต็มเลยนะ ก็ขอบคุณมากครับ
ครั้งแรกของผมด้วยที่มาในนามของทีมชาติถึงจะเป็นระดับมหาลัย ก็ถือว่าโอเคครับแล้วก็วันนี้ทีมเรา ทำตามแผนที่อาจารย์ได้บอกไว้ก็ ผลลัพธ์ออกมาก็ดีได้2ลูกก็โอเคครับ ช่วงแรกก็จะมีกดดันกันหน่อยเพราะว่าเราเล่นเกมรับกันประมาณ 5-6 คนได้ ก็โอเคดีใจวันนี้
เชียร์เป็นไงวันนี้
ก็ มาเยอะเหมือนกันมาให้กำลังใจได้พอสมควรครับก็สุดยอดครับเหมือนกัน <laughs>